ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ mindset ในการเล่นมีดนะครับ ในคลิปนี้เราไม่ได้มาเอ่อเอาไฮไลท์หรือว่าอะไรทางนั้นนะครับ แต่ว่าเอ่อเห็นว่าพี่เขาเล่นเก่งดีนะครับ แต่ว่าไม่ได้ขอเจ้าตัวนะครับ เจ้าตัวเหมือนเน็ตจะไม่ดีแล้วก็เอ่อขอทำการหยุดเล่นไปก่อนนะ ก็ผมก็เลยอ่ะเห็นพี่คนนี้เขาเล่นเล่นไม้เก่งเล่นอาวุธได้อะไรเงี้ย ผมก็เลยหยิบเจ้าตัวนี้มาทำคลิปนะครับ สอนทุกๆคน ก็เกี่ยวกับการเล่นมีดอ่ะมันไม่ได้มีอะไรเยอะเลยครับ เราโฟกัสไปที่หลักๆก็คือการเลี้ยงเลือดแล้วก็เน้นเน้นแทงให้เขาตายครับ เน้นแบบว่า combo ชุดเดียวนะครับ burst ทีเดียวให้เขาตาย อะไรอย่างนี้สำหรับสไตล์ของผมนะ แต่ว่าสไตล์การเล่นก็มีหลายแบบครับ คือรอเขาปั๊มยาหรือว่าดักทางอะไรอย่างเงี้ยมันมีเยอะแยะไปหมดครับสำหรับมีด มาดูจังหวะนี้กันดีกว่าครับ จังหวะนี้ก็คือผมปั๊มยาตัวเด้ง อ่า ตรงนี้ในหน้าตรงนี้ แล้วก็ทิกใหม่มาข้างหลัง แล้วก็ได้แทงฟรีหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเกิดตัวเขาหันหลัง แล้วผมพยายามดักครับ แล้วผมก็มาจบที่แทงหน่วง การปั๊มยาตัวเด้งเนี่ยครับ มันสำคัญมากๆนะครับ ต่อการเล่นมีดหนึ่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าการเลี้ยงเลือดเนี่ย มันเป็นการที่ทำให้เรายืนยืนแบบว่ายืนวัดกับเขาได้นะครับ นี่สังเกตดูดีๆนะครับ ผมจะทำปั๊มยาตัวเด้งบ่อยมากๆครับ ซึ่งมันสำคัญมากๆในการ เอ่อเล่นหนึ่งหนึ่งนะครับ เลี้ยงเลือด เราต้องไปฝึกกันมาก่อนนะครับ
โอ้ใจเย็น
การปั๊มยาตัวเด้งเนี่ยครับ มันก็มีโอกาสพลาดเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรากดพลาดเนี่ย มันจะเกิดการภาพไม่ตรงนะครับ เห็นตัวเรายืน ซึ่งเล่นทุกอาวุธนะครับ เราต้องพลาดน้อยๆนะครับ อันนี้จำไว้เป็นหลักเลย
เออวันนี้แฟนทอมกูโคตรคมอ่ะกูไปจับแฟนทอมเลย
แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กับปั๊มยาเลยนะครับ ก็คือเอ่อการออกท่าที่แม่นยำนะครับ การออกท่าที่แม่นยำเนี่ยของผมหมายถึงการที่เราแบบว่าใช้มุมกล้องกับปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี เนี่ยให้ควบคู่กันนะครับ อย่างที่ผมเคยสอนไปในคลิปสอนไม้นะครับ ให้ทุกคนกลับไปดูตรงนั้นนะครับ ในปุ่ม S คือท่าอะไรตัว A คือท่าอะไรตัว D คือท่าอะไร และ W เนี่ยก็ยังสามารถทำทริคใหม่ได้อีกนะครับ ให้ทุกคนลองเอาไปแบบปรับใช้กันดูนะ เผื่อมันจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนไม่มากก็น้อย ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ให้ทุกคนสังเกตดูดีๆนะครับ ผมจะชิงมุมร้อยบ่อยมากๆ แล้วก็ผมพยายามสร้างจังหวะให้ตัวเองได้แทงฟรีนะครับ อย่างเช่นการที่แบบว่าหลบแล้วก็เคาน์เตอร์นะครับ ดูจังหวะนี้ครับ หลบเคาน์เตอร์ แล้วเราจะได้แทงฟรีหนึ่งรอบนะครับ ให้เราดูแอนิเมชันตัวละครเขาดีๆนะครับ เดี๋ยวเผื่อบางคนยังไม่เข้าใจนะครับ ว่าติดแอนิเมชันแล้วตัวตันแล้วเราได้แทงฟรีหนึ่งครั้งเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ อันนี้เป็นการที่เราเคาน์เตอร์แล้วตัวเขารีตัวไม่ทันนะครับ แล้วเราจะเห็นเขาติดแอนิเมชันโดนท่าเราปาด แล้วเราจะได้แทงฟรีหนึ่งครั้ง อ่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนที่เราโดนบ้างครับ อันนี้เราจะสังเกตได้เลยนะครับว่าเราพยายามจะแทงยัดเข้าไปครับ ไม่ได้ทำการรีตัวนะครับ เราก็เลยติดท่าแอนิเมชันแล้วเขาจะได้แทงฟรีหนึ่งครั้ง การที่เราเล่นมีดนะครับ เราจะแทงเขาแค่สี่ครั้งนะครับ สี่ครั้งนี้ก็คือตายนะครับ ถ้าเกิดไม่มีการปั๊มยา ถ้าเกิดปั๊มยาก็แทงห้าครั้งครับ ให้เรานับไปเลยครับ ถ้าเกิดเราจะ burst ตายในทีเดียว แต่ถ้าเกิดเราเล่นแล้วเกมมันยืดเนี่ย เราต้องเริ่มต้นนับสี่ใหม่เลยนะครับ
แฟงหลัง
มาพูดถึงเรื่องการดักดีกว่า การดักเนี่ยเรา มันอยู่ที่ประสบการณ์ของแต่ละคนในการเล่นมีดนะครับ แต่ถ้าเกิดส่วนใหญ่เนี่ยที่เขาจะ boost ดักเนี่ย เขาจะ boost คนที่โดนแทงแล้วเหลือครั้งสุดท้ายนะครับ เขาถึงจะ boost เขาจะไม่มีการ boost สุ่มสี่สุ่มห้าครับ เพราะว่ามันจะโดนแทงขัดได้ครับ เพราะว่า boost เนี่ยมันแพ้คลาสสิก อย่างที่ผมเคยพูดไปในคลิปก่อนๆนะครับ มาพูดถึงสไตล์การ trap เข้า trap ออกดีกว่าครับ ส่วนใหญ่ที่เขาจะใช้ trap เข้า trap ออกเนี่ยเป็นเพราะว่าหนี trick ใหม่ครับ แต่เดี๋ยวนี้จะมันจะมี trick ใหม่ส่วน trick ใหม่แล้วนะครับ ก็คือเหมือนเหมือนบูซิ่งนะครับ จริงๆแล้ว หรือไม่ก็เซแล้วก็ trick ใหม่นะครับ เขาจะไม่ค่อยปล่อยช่องว่างให้ศัตรูได้เล่นนะครับ มีดนี้ต้องหัวไวหน่อยครับ มันขึ้นอยู่ที่ reflex ของแต่ละคนนะครับ เราเล่นมานานแค่ไหน เราเล่นมามากแค่ไหน มันก็จะยิ่งไวนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเล่นเยอะๆครับ หาประสบการณ์ให้ตัวเองเยอะๆดูคลิปอย่างเดียวไม่สามารถทำให้เราเก่งขึ้นได้นะครับ เราต้องลองฝึกเองด้วย ลองทดสอบด้วยตัวเองดูด้วยนะครับ เล่นกับเพื่อน หรือไม่ก็กดหากดหนึ่งหนึ่งครับ ง่ายๆเลย กดเยอะๆครับ แล้วคุณจะเก่งขึ้นอย่างแน่นอนครับ สำหรับใครที่อยากให้ผมสอนทริคมีดนะครับ ตั้งแต่ Basic to Advanced นะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะไปนั่งอ่านทุกอันเลย ขอเวลาทำคลิปก่อนนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาจริงๆครับ แกงก็ต้องรันคลิปก็ต้องทำ มันทำสองอย่างไปพร้อมกันไม่ได้นะครับ มันต้องทำทีละอย่างนะครับ ขอเวลาตัดคลิปแล้วก็เวลาทำคลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวสำหรับพวกทริคมีดเนี่ยจะเป็นคลิปหน้าแทนแล้วกันนะครับ คลิปนี้ดู mindset ให้มันหายอยากกันไปก่อนนะครับสำหรับพวกทริคมีดเอาไว้เป็นคลิปหน้าจริงๆครับ เพราะว่าผมไม่ได้เมนมีดนะครับ มันก็เลยจะสอนยากนิดนึง ทริคมีดก็มีเยอะด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับ ยังมีทางติดตามอีกมากมายนะครับ ให้ทุกคนไปดูใต้ description เอาเองนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ